กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า วันนี้มีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจครับ ติดตามในช่วงเกาะติดสงขลาเกมกับคุณสาเดชในกว่างมงคลครับ
ส่งกำลังใจ ให้ดังก้องฟ้า มาเชียร์กีฬา สงขลาเกม มาเชียร์กีฬา
สนับสนุนโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
กีฬากีฬา
จิรพงษ์มินาพระกับทัศพรวรรณกิจสองลมกดทีมชาติไทยครับป้องกันแชมป์วิ่ง สองร้อย เมตรกีฬาแห่งชาติได้สำเร็จครับ สงขลาเกมวันนี้มีชิงชัยกันมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญทองโดยกรีฑาชิง สิบสาม เหรียญทองไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง สองร้อย เมตรรอบชิงชนะเลิศ โดยวิ่ง สองร้อย เมตรชายยูเซนมิวจิรพงษ์มีนาพระลมกดหนุ่มทีมชาติไทยจากกรุงเทพมหานครวิ่งนำม้วนเดียวเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ วินาทีป้องกันแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกันและเป็นเหรียญทองที่สองของเขาในสงขลาเกมส์ เหรียญเงินสุริยาแต้มจันทร์จากสุราษฎร์ธานี ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด วินาทีและเหรียญทองแดงณัฐพงศ์วีระวงศ์รัตนสิริจากปทุมธานี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง วินาที วิ่ง สองร้อย เมตรหญิงน้องก้อยทัศพรวรรณกิจลมกรดสาวทีมชาติไทยและแชมป์เก่าจากบุรีรัมย์แก้ตัวได้สำเร็จหลังจากพลาดในวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงเมื่อวานนี้วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเวลา ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง วินาทีป้องกันแชมป์ได้สำเร็จเหรียญเงินสุพนิชภูลเกิดดาวรุ่งทีมชาติไทยจากกรุงเทพมหานคร ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ วินาทีและเหรียญทองแดงน้องลูกกบสุภวรรณทิปัตย์รมกดสาวทีมชาติไทยจากชุมพร ยี่สิบสี่จุดสี่หก วินาที ยิมนาสติกศิลป์ชิงห้าเหรียญทองบุคคลเฉพาะอุปกรณ์ประเภทคานทรงตัวน้องสองแพรวพราวดวงจันทร์นักกีฬายิมนาสติกสาวทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่สิงคโปร์จากสุพรรณบุรีคว้าเหรียญทองที่ห้าให้กับตัวเองทำได้ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ คะแนนเหรียญเงินสีน้ำรักภูจากสมุทรสาครและเหรียญทองแดงศศิวิมลเมืองพวนจากสมุทรสาคร ช่วงนี้ไปติดตามสรุปเหรียญทองล่าสุดกันครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับมีการชิงชัยกันถึง หกสิบแปด เหรียญทองต้องมาลุ้นครับว่านักกีฬาจากจังหวัดไหนจะคว้าเหรียญทองไปได้มากที่สุดและทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวจากสงขลาเกมวันนี้ครับ